เราเจอคนแบบนี้อีกแล้วนะ คือเอา passion เนี่ยนำทางก่อนเฮ้ยจับมือหน่อย
ครับ
เข้าใจเลยตรงนี้แหละ
ครับ
พี่นะก็ทำงานแบบว่าแทบจะทุกวัน แต่เราไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าเรามีความสุขกับการทำงาน
งานที่ออกจากโต๊ะอี้เหมือนลูกเราทุกชิ้นเลย
คือวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าใครหลายคนที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์วินเทจโต๊ะเก้าอี้เก๋ๆซึ่งหลายคนจะถามผมมาบ่อยๆ มากเลยว่า ชิ้นนี้ซื้อที่ไหน ชิ้นนั้นซื้อที่ไหน ผมพามาบุกโรงงานเลย คุณแบงค์
ครับสวัสดีครับ
ครับแบงค์ครับ
ครับ
โต๊ะอี้ก็คือแบรนด์ของแบงค์
โต๊ะอี้ ครับ
ซึ่งผลิตพวกเฟอร์นิเจอร์วินเทจเป็นหลัก มีเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นเลยที่พี่ใช้แล้วก็มีคนถาม
ครับ
คือแบงค์เนี่ยก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะใน Australian Cottage นะครับ
ครับ
ตอนแรกคือแบบที่หนูส่งโต๊ะไปให้พี่ดุ๊กเราไม่ได้คิดว่าพี่ดุ๊กต้องโปรโมทหรืออะไรให้เราเลยนะคะหนูแค่คุยว่าเฮ้ยพี่แบงค์พี่ดุ๊กทำบ้านอะถ้าโต๊ะตัวเนี้ยของเราอะไปตั้งในบ้านเขาอะ บ้านเขาจะสวยแล้วเหมือนกับที่เราเคยดู reference มาว่า เอ้ยโต๊ะมันควรอยู่ในฉากแบบนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบตัดสินใจส่งให้พี่ดุ๊กเลยโดยที่แบบพี่ดุ๊กไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องทำอะไรให้หนูเลยนะคือแบบ
อยู่ประมาณนี้
ใช่ค่ะก็แบบส่งไปแล้วแบบผลตอบรับคือมันก็กลับมาค่ะก็แบบก็ดีใจอะ
คือถ้าเกิดเป็นงานไม้งานฝีมือแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำสี ใช่ไหมฮะให้มันเป็นวินเทจไอ้โนว์ฮาวหรือความรู้ตรงนี้เนี่ยได้ข่าวว่าได้มาจากการที่แบงค์เคยทำงานส่งนอกนะทำส่งอเมริกา
ครับ จุดสำคัญเลยของโต๊ะอี้เนี่ยคือเราต้องการทำให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถหยิบจับงานลักษณะเนี้ยได้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นงานแบบเนี้ย ราคาจะค่อนข้างสูงหรือไม่มีในประเทศไทย
ใช่ ใช่
บางทีลูกค้าสามารถที่จะ หา reference จากใน Pinterest หรือว่าจาก ที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยถือแบบมาให้เราเลย ใน
แบงค์ทำได้หมด
ทำได้หมด
ดูดิ ส่งมาแค่นี้คือเห็นรูปปุ๊บ อย่างนี้ถ้าเกิดเราดูหนังเรื่องนี้เราจะอยากได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็แคปภาพ
แคปมาเลย
แล้วก็ส่งไซส์ของที่ตัวเองต้องการมาได้เลย
จัดให้
ใช่
โต๊ะอี้จัดให้ แล้วก็จริงๆทำได้ถึงด้วย เพราะว่าหลายๆชิ้นเลยที่ผมเห็นผลงานไม่ว่าเป็นผลงานที่ทำให้ผมเองหรือว่าใครที่ผมแนะนำไปก็ตามผมไปดูไปสัมผัสมาแล้วแบบเฮ้ย
ครับ
แบบทำถึงมากและที่สำคัญคือต้องพูดเลยอย่างนี้แบงค์พูดอะจับต้องได้
จับต้องได้
นั่นคือเป้าหมายเลย
ครับมันด้วยความที่มันเป็นของที่ เหมือนเราต้องการให้มันออกมาจากเราจริงๆอ่ะเราต้องเป็นคนควบคุม
อืม อืม
ในส่วนตั้งแต่กระบวนการเตรียมวัตถุดิบหรือว่าการขึ้นรูปหรือการทำสีเนี่ยเราจะเป็นคนดูแลตลอด
ครับ ผมว่านะ งานของโต๊ะอี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์วินเทจอะมันคืองานศิลปะที่มาจากใจ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ผมโยงไปถึงเรื่องของ passion ด้วยทำไมถึงคลุกคลีกับเฟอร์นิเจอร์มานานขนาดนี้
จริงๆแล้วมันเกิดมาตั้งแต่ คือถ้าเราจำความได้เนี่ยก็คือเราก็ชอบอะไรที่มัน ไม่เหมือนปกติที่อยู่รอบๆตัวเราอะนะก็คือ เราชอบอะไรที่มันแตกต่างจากเขาแล้วเราก็ไปเห็นดีไซน์ของพวกงานพวกของเก่างานเก่ามันก็ถูกซึมซับมาเรื่อยๆจนมันกลายเป็นเราชอบมันเลย คือมันคือชีวิตเราเลยก็คือเราชอบดูหนัง
อ่า
ชอบดูหนังฝรั่งเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้เนี่ย character อ่ะมัน
พิเศษ
รู้สึกว่าเราถูกใจเขานะครับ
อืม
แต่ว่าพอเราอยากได้เราหาซื้อในประเทศไทยไม่ได้
อืมทำเองซะเลย
ทำเองเลยเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกจะเป็น workbench antique wood workbench เป็นโต๊ะทำงานช่างไม้อันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆเพราะเราอยากได้เขามากอะแต่ว่าราคาเขาสูงมากๆแต่พอเราไปเห็นของจริงปุ๊บเฮ้ยนี่มันงานเรานี่เราทำได้นี่ผมก็เลยลองทำมาอันนี้คือชิ้นแรกที่เราลองทำใช้แล้วก็ลองทำขาย
อืม
ครั้งแรกทำออกมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะขายได้หรือขายไม่ได้
นี่ไงเราเจอคนแบบนี้อีกแล้วนะคือเอา passion เนี่ยนำทางก่อน
ครับ
แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เรามองไม่ออกหรอกว่า marketing มันจะเป็นยังไงแต่ทำสิ่งที่เรารักก่อน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันก็มีความสุขกับการทำตรงนั้น
ใช่ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่พอมีชิ้นงานที่มันถูกตั้งเสร็จปุ๊บ วันนั้นคือเรา happy ละ
เฮ้ยจับมือหน่อย เข้าใจเลยตรงนี้แหละ
ครับ
พี่นะก็ทำงานแบบว่าแทบจะทุกวันแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
คือจริงๆร่างกายอาจจะมีการเหนื่อยบ้างอะด้วยวัยนะ
ครับ ครับ
แต่เราไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเรามีความสุขกับการทำงานและเข้าใจคนแบบนี้ฮะนะฮะแต่ตากล้องของเราเหนื่อยเพราะว่าโดนใช้งานทุกวันแล้วมันก็บ่นกันอยู่ในตอนนี้สองคน <laughs> ห้องนี้เท่เนาะ ฟาบ นี่งานกลึงใช่ไหมฮะห้องนี้
งานกลึงครับ ก็พวกนี้เราจะกลึงสต็อกไว้เราก็ไม่รู้ว่าตอนแรกอ่ะมันจะขายได้หรือเปล่าแต่เราแค่ชอบแล้วมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งโมเดลของโต๊ะอี้ที่ลูกค้า
นี่ ชอบ
ถามหาตลอดใช่
เพราะจริงๆพี่เป็นคนที่ชอบโต๊ะขากลึงใหญ่ๆบึกๆแบบนี้ซึ่งหาไม่ได้แบรนด์ที่ผลิต
ครับ
ในบ้านเราโดยฝีมือคนไทยเพราะว่างานแนวเนี้ย
ครับ ครับ
ที่เราจะตกแต่งบ้านในสไตล์เนี้ย
ครับ
โอ้พอไปเจอปุ๊บเป็นของนอกจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้ต้องแบบนี้นี่แหละคือเหตุผลที่ผมอยากชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับคุณแบงค์แล้วก็โต๊ะอี้
ครับ
ซึ่ง วันนี้ขอลุยกันแบบ ทุกรายละเอียดเลยนะโซนนี้เข้าไปได้ใช่ไหม
ได้เลย ได้เลยครับ ได้เลยครับ อันนี้ก็คือพอเราเตรียมเราก็จะมีทีมงานที่ก็คือเนี่ยครับเราก็จะขึ้น
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับนี่คือช่างฝีมือทั้งหมด
ทั้งหมดทุกคนเนี่ยก็คือจะมีความถนัดเป็นของตัวเองนะครับก็คือเขาจะมาช่วยแบ่งเบาในส่วนในความต้องการของเราอะได้เพื่อให้งานมันโฟลว์ออกไปได้ของเราไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
เราเป็น shop
อ่าฮะ
ครับก็คือ เราเตรียมเสร็จปุ๊บ เราก็มาประกอบกันประกอบเสร็จปุ๊บทำสี
เก็บรายละเอียดด้วยฝีมือ
แล้วก็ใช่ใช่
จริงๆงานเขาชุกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเข้ามาเนี่ยนะก็ต้องรอคิวกันนิดนึง
ใช่
อย่ามาเร่งศิลปินผมนะ แล้วจะได้งานที่ดี มีงานพี่อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม
มี
มีครับ
ค่ะ
คือแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เร่งน้องนะ
อ๋อครับ
พี่ไม่ได้เร่งน้อง
<laughs>
อันนี้เป็นงานเก่าที่เรา คือผมเองเป็นคนชอบของเก่าด้วย ถ้าบางทีเจอเฟอร์นิเจอร์เก่าที่ชำรุดหรือเสียหายสภาพไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของทีมงานที่ซ่อมตรงนี้ต่างหาก
อ๋อ
ตรงนี้เราก็เอาโต๊ะเก่ามาก็คือชุบชีวิตเขาใหม่แหละครับก็คือเราใส่ลิ้นชักแล้วก็ทำ
ครับ
เรื่องในส่วนของสีเรื่อง distress อะไรเพิ่ม ก็ทำให้โต๊ะแทนที่เขาจะทิ้งละมันก็กลับมามีชีวิตใช้งานได้อีกครั้ง
อืม แข็งแรงแล้วก็สวยงาม
ใช่อันนั้นสำคัญใช่ครับไอการทำสีให้มันออกเป็นแนววินเทจหรือ rustic เนี่ยก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไร โต๊ะถ้ามันถูกการใช้งานมาแล้ว มันควรจะมีร่องรอยตัวไหนตรงไหน ลักษณะของสีที่มันจะต้องมีปูด crack หรือว่า ถลอกเนี่ยแล้วเราก็พยายามสร้างออกมาให้ใกล้เคียงในที่นี้คือ feeling ได้ที่สุด แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ใน ความแข็งแรง สะอาด อันนี้สำคัญ เราเป็น end user เราไม่ใช่ collector ก็เลยพยายามจะ คนที่ชอบเหมือนเราเนี่ยเราก็พยายามจะส่งตัวนี้ให้เขา
พี่มีเฟอร์นิเจอร์อยู่
ครับ
แล้วพี่อยากจะเปลี่ยนลุคเขา
ได้เลย
เดี๋ยวจัดไปมีตู้เตอร์อย่างเงี้ยเราอยากปรับสีหรือว่าลุคหรือขามีปัญหาก็สามารถ
ได้เลย ครับ
อันนี้คือเป็นงานปกติที่รับทำอยู่แล้ว
เป็นงานปกติ
ผลิตงานวินเทจซ่อมแซมของเก่าชุบชีวิตให้กับเขา สองงานนี้เป็นงานหลักอันนี้ของพุทธจุ๋ยสั่งไว้เป็นโต๊ะอาหาร
ครับ
อันนี้ของพุทธจุ๋ย
ใช่
แต่ว่ามันจะมีหนึ่งตัวที่แบงค์ยังไม่ได้ทำสี
ใช่อันนี้คือเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าถ้าไม่ชอบสีนี้เราก็มีอีกสีหนึ่งมีอีกตัว
เพื่อ
เดี๋ยวกัน
สำรองไว้
ใจเย็นเวลาทำนี่คือทำไม่ได้แค่ทำตัวเดียวนะมีทำเผื่อให้เลือกด้วย
เผื่อไว้เผื่อไว้
ว้าว
อีก
และ
ถ้าลูกค้าเอาไปปุ๊บชอบ
ตัว
จบ
อยากได้อีกตัวหนึ่งก็ยกไปได้เลยคู่กันหรือว่าถ้า
อ๋อ
คือบางทีเราจะ spare ไว้
อ๋อ
ให้ลูกค้า
ไหนๆทำแล้วก็ขึ้นอารมณ์นั้นอ่าฮะเป๊ะมากคุณผู้ชมและวันนี้สิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะแนะนำก็คือโต๊ะอี้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากได้โต๊ะได้เก้าอี้ได้ตู้อะไรก็ตามที่เป็นงานวินเทจ
ใช่ครับครับ ครับ
ฝีมือดี และราคาจับต้องได้ก็ติดต่อมาตามด้านล่างเลยนะครับ
เราไม่รู้หรอกว่าตัวเองเราชอบอะไรแต่แค่พอเรามาอยู่กับของพวกนี้แล้วเราได้สร้างมันด้วยเรามีความสุขทุกครั้งเลยที่ งาน สำเร็จ เสร็จออกมาตั้งเราเดินดูชอบขึ้นรถไปหาลูกค้าแล้ว happy ซ้ำสองเลยลูกค้าบอกชอบมากไม่เคยเห็นงานแบบนี้